แฟนคลับคอมเมนต์สนั่นคนนี้เองหรือแฟนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ฮะ
อ่า
แฟนเพื่อนฟินแลนด์
อ่า
คือตอนนี้นะคะพี่น้องหลังจากที่เพื่อนฟินแลนด์โพสต์หนึ่งซึ่ง
ค่ะ
คนคอมเมนต์นี่แตกมากเลย
อืมแล้วเป็นทางเดียวกันเป็นเสียงเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่านี่บ่
อืม
แฟนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อ่า
เพราะว่าแบบแอบเปิดตัวบอจังไดคนเดียวกันไหมกับทางแม่นกอ่ะ
อืม
เคยหลุดปากเคยเปรยๆพูดไว้ในไลฟ์สด
ในการที่ช่วงวินาทีที่ไลฟ์สดขายหมุกขายซอยหมุกอ่า
ขายสอยมุก บอกถึงลูกสะใภ้
ค่ะ
เนี่ยพี่น้องแล้วคนก็จับโยงมาจนหอดมือนี้เพื่อนฟินแลนด์เนี่ยมีการโพสต์ แล้วคนกะ บ่ว่าสิเป็นเพจหมอลำมาเสเนาะแคปไปเฮ็ดข่าวกับคนกับไปวิจารณ์กันว่า
อืม โอ้โหสนั่นหวั่นไหวพี่น้อง อืม
นี่บ่แฟนเพื่อนฟินแลนด์หรือ
เปิดตัวหรือเปล่าหรือยังไง
เปิดตัวหรือเปล่า หรือยังไง
เนี่ยแล้วคนก็ว่านั่นทานข้าวกับหวานใจอุ๊ยแต่พี่น้องขาอยากให้พี่น้องได้ไปดูในคอมเมนต์ของเฟซบอสบิ๊ก
ค่ะ
คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันแบบไม่มีข้อความหรือคอมเมนต์ใดแตกแยกออกจากหางแถวเลยก็ว่าได้
แมน
นั่นเองเนี่ยเป็นโพสต์นี้เลยพี่น้องขาบอสบิ๊กเนี่ย นี่เลยกับเพิ่นซื้อลูกแก้วเป็น CEO อะไรนะตลับแป้งคุชชั่น
อ๋อเป็น
อืม
ที่เพื่อนฟินแลนด์เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ทำการเซ็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องราวสำหรับในการที่พรีเซนเตอร์ในของแบรนด์นี้นะนั่นเองพี่น้องเดี๋ยวเรานะคะจะเปิดช่วงวินาทีที่คุณแม่
พูดถึง
คุณแม่นก ได้พูดถึงเรื่องราวที่เป็นประเด็นนั่นเองค่ะว่าแฟนคลับพอได้เห็นรูปนี้ก็ จ้องแล้วไงว่า
ก็คิดพอไปคลิปนั้นเลย
ตอนที่ ค่ะ
คิดไปถึงคลิปนั้นเลย
ว่ามันใช่ไหมเนาะเนี่ยขออนุญาตสักครู่นะคะพี่น้องคะ เป็นคลิปเนี่ย
แต่งลูกนะคะ
อุ้ย
เอาไมค์พี่น้อง
สร้อยเส้นประดับงานแต่งลูกนะคะ
อุ้ย
มั่นก่อนไหม
ลูกคนไหนบอกกล้องมาอยู่หรือเปล่าไม่ใช่ลูกคนนี้หรือเปล่า
โอ้ ย ลูกใครก็อยู่ในใจนี่แหละ งานหมันงาน
งานแต่งอาจจะแบบว่าอยู่เป็นประหยัดเป็นเล่นเป็นเรื่องบ้านในเนื้อครู
จะไปรู้เหรอเผื่อแซงเขา ดูสร้อยเส้นประดับงานแต่งลูกนะคะ
คือพูดแค่นี้แล้วคนก็คอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวว่าแม่นกนี่พูดถึงใครกันแน่
อืม อืมใครเนาะใคร
เพราะว่า
แสดงว่ามี
มี
อืม
ลูกสะใภ้ แล้วคือใครกันแน่แล้วหลังพอมาวันนี้เพื่อนแฟนก็ได้โพสต์กับคุณพี่ลูกแก้วเนาะ
ค่ะ อ่า
คนก็มาคอมเมนต์
เยอะมาก
เยอะ มากๆเพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถ่ายรูปเนี่ย คู่กับพี่ลูกแก้วบ่อยมาก
พี่น้องคะในแอปดำก็คือเยอะจริงๆ เล่นคู่กันอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย
เปิดบางรูปอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงไว้อ่ะอันนี้คือรูปนี่ค่ะพี่น้องคะน่ารักไหม
ถ่ายรูปด้วยกันทีไรเป็นกระแสทุกที
นี่เลย อันนี้คือเป็นวันเกิดของบอสบิ๊กเนาะนี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้มาดูคลิปเต้นด้วยกันคือแบบน่ารักมากพี่น้องคะเราเป็น FC แล้วก็แบบเออน่ารักจังเนี่ยค่ะ
คือขออนุญาตปิดเสียงเนาะแต่ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักพี่ฟินแลนด์แล้วคือ
ใช่
ดูว่าพี่ฟินแลนด์อยู่กับคนนี้แล้วสดใสมาก
ดูอีกคลิปนึงค่ะ เป็นคลิปที่ทางพี่ลูกแก้วเพิ่นเซอร์ไพรส์นี่เลยนี่ พี่น้องคะ
Happy Birthday
ใช่ เลิศมากพร้อมกับของขวัญเนาะนี่ค่ะ นี่
คือร่วมงานกันเป็นแบบ CEO เนาะกับอินฟูจางนะครับมีการกินข้าวด้วยกันบ่อย เพราะว่าวันนี้ก็โพสต์นี่แหละไปกินข้าวบอกว่าทานข้าวใช่ไหมแล้วก็เป็นโพสต์อีโมจิหัวใจสามดวง
ค่ะ
คนก็เลยแบบ
เชียร์บางคนก็เชียร์ด้วยแหละเชียร์ว่าเออใช่ไหมเดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังว่าแฟนคลับแต่ละคนว่าอย่างไรบ้างนั่นเองพี่น้องคะเนี่ยแล้วเขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงให้
แฟน เชียร์ ค่ะ
FC มองกันที่จุดเดียวความสุขสมวัยด้วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้แหละที่ผู้ใหญ่บ้านทำเค้กเซอร์ไพรส์ให้แม่นกหลุดมาแล้วค่ะเอ๊ะหรือจะเป็นคนที่แม่นกเปรยๆไว้ตอนไลฟ์สดขายสร้อยมุกนะเออฉันเขินเด้อสูเหมาะสมกันมากค่ะน่ารักมากเป็นมูกับวัยสมการน่ารัก
ถ้าเป็นเพื่อนก็คือสมวัย
โอ้โหยังไงคะบอสเล่ามาสิเนี่ยป้าสมกันค่ะโอ้โหเยอะมากเหมาะสมกันค่ะของแท้ค่ะเปิดตัวแล้วค่ะคนนี้ค่ะแฟนคลับแต่ละคนคือแบบอยากให้เปิดเลย
อยากให้เปิดเลยถ้าเป็นคนนี้จริงๆ หรือว่าถ้าไม่ใช่แบบเป็นเพื่อนกันนะก็แบบเป็นเพื่อนที่น่ารักเป็นเพื่อนที่เคมีเข้ากันมากๆ
ใช่ feel แฟนมากหน้าตาเหมือนกันมากเลยค่ะโลกนี้เป็นสีชมพูโอ้โหเยอะมากพี่น้องคะสดใสเอาสิเอาสิเปิดตัวไปเลยค่ะโอ้ยแฟนคลับลุ่น
feel แฟนสุดๆรุ่นแห้งเฮากับรุ่น
แล้วก็มีน้องสาวอีกคนนึงก็คือน้ำตาลนั่นเองก็ออกมาคอมเมนต์ว่าโอ้โหเงี้ยเขินจังเออน่ารักทั้งสองค่ะซุกใส่หลังจากบาทในนะคุณนะเยอะเยอะสุดๆเนี่ยแฟนคลับก็ทั้งบอสเป็นเซนเตอร์เนาะแฟนคลับก็ทยอยแบบ
ไปซื้อ support เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็
support ไปซื้อ
คือด้วยความที่ดีกรีเคมีเขาเข้ากันบัดที่นี่บ่ว่าสิเนี่ยโพสต์รูปโพสต์คลิปอหย่างนำกันเนี่ยมันก็เป็นกระแสออกมาตลอดตลอด
ค่ะ แม่น
แต่ว่าโพสต์นี่เป็นอย่างคนคือเม้นแปลกๆกว่าเก่า
ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะ คนก็เม้นแบบเชียร์ความน่ารัก แต่ว่าโพสต์นี้ก็คือแบบเป็นแฟนเหรอ
มันเป็นที่จุดสงสัยที่ว่าทานข้าวหัวใจ หัวใจ หัวใจแฟนคลับก็เลยแบบยังไงยังไง
ยังไง
กับเรื่องราวนี้
แต่เฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นดอกลึกๆ แต่เฮาก็เป็นแฟนคลับเหมือนกัน แล้วก็มาเชียร์ แล้วก็แบบ
แล้วก็แอบเชียร์นะ เราเห็นแล้วก็แบบ เออ ความเป็นคู่นี้น่ารักจัง
เพราะว่าดีกรีเข้ากัน เข้ากันแฮงเคมีเนี่ย
ค่ะ แล้วคนก็ว่าแคปชั่นมีหัวใจด้วยนะ ต้องใช่แน่ๆ เออ
ตอนนี้คนก็แบบคือเป็นแฟนแล้ว 100%
เออ
แต่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ยังไม่ตอบคอมเมนต์ใคร
แบบนี้เขาเอิ้นเปิดโตบ่นี่ แฟนคลับบอกน่ารักมาก
ค่ะ
ขยายความให้ข่อยมีผู้ใหญ่ ข่อยอยากมีทัวร์ โอ้ อยากอยู่วันเทศกาล อยากมีอิหยังแบบ อยากทันทุกคนว่า เออ เป็นอะไร ทำไมแฟนคลับพูดอย่างนี้
บางคนก็งง บางคนคือแบบ บางคนไม่ทราบว่าคนนี้คือใคร สาวคนนี้เนี่ย ทานข้าวกับ
สาวเนย อ่านเนี่ย
ปะ คือพิมพ์ยาวแท้เนาะ เดี๋ยวก็สิปิดคลิป
แฟนคลับ
อ่านกันแคป อ่านคอมเมนต์แฟนคลับผู้นี้ก่อน เพิ่นไปฮู้อิหยังมาบอกเลยจังใด๋ เพิ่นคือคอมเมนต์ยาวแท้ ขออนุญาตอ่านเด้อพี่น้อง ทานข้าวกับหวานใจคงเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดใช่ไหมคะ เลี้ยงลูกสะใภ้ย่านก แม่เลี้ยงนาริตะโตเกียวอนาคตฝั่ง ก็คือพูดถึงนั่นแหละ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปนะคะ เห็นอะไรก็ซื้อเลยแซ่บขึ้นมาสิครับพี่น้อง คือมีความสุขเป็น FC นั่นแหละ สรุปก็คือเป็น FC ที่มีความสุขที่เห็นเวียงฟินแลนด์น่ะมีความสุข
โอ้
เออ เรื่องหวานใจเนี่ยพี่น้องอย่าปฏิเสธ เรื่องอนาคตจังซี่เพิ่นก็เว้ามาเนาะ พี่น้องก็ถ้าเบิ่งกันต่อไปว่าสิเป็นจังใด แล้วก็คนก็บอกว่าพิมพ์ซะยาวเลยนะคะ ก็คือความรัก เอายังไง คนเนี่ยเป็น FC แล้วแบบ คือเชียร์มากเชียร์มาก
เออ
แล้วแบบเห็นบอกว่าพี่ฟินแลนด์มีความสุข ก็คือมีความสุขด้วยเหมือนกัน
เชียร์ฟินเข้าไปในแบบ ยังไงล่ะ
เขา
ลึกซึ้งถึงบทบาท
เขาซึ้งบทบาท แล้วก็พิมพ์มาไปอ่านเอาพี่น้อง
ค่ะ นี่แหละก็เป็นเรื่องราวที่แบบเราก็เชียร์ได้แหละ ถึงจะก็ทั้งหมดทั้งมวลอาจจะเป็นแบบ
เป็นเพื่อนกัน
นายจ้างกับลูกจ้างถ้าว่า
เป็นคนร่วมงาน
แม่น
กับบ่เป็นหยัง ก็ถือว่าน่ารัก
ใช่ นั่นแหละ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีข่าวที่น่ารักเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ